หลายๆ ครั้งที่รับเบอร์โทรศัพท์แล้วอย่างเบอร์แบบนี้นะดีลงานนะต่อให้มาโทรมาเสนองานโทรมาขายอะไรนะโหโอกาสประสบความสำเร็จนี่ยากมากเลย ก็จะเอาจากประสบการณ์ตรงแล้วกันที่คร่ำหวอดอยู่ในเรื่องของเบอร์มือถือแล้วกันว่ามีเลขประเภทนี้นะครับอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะฮะสามารถที่จะดึงศักยภาพของอาชีพนั้นหรือความสามารถนั้นๆออกมาได้ดี โอเคอาชีพนี้เป็นอาชีพฮอตฮิตเลยอาชีพค้าขายอาชีพค้าขายนี่เป็นอาชีพแบบอยู่คู่กับสังคมไทยมานานเดี๋ยวนี้เทรนด์มันเปลี่ยนนิดนึงจากเมื่อก่อนอ่ะจะค้าขายกันแบบว่าว่ามือถึงมือเดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็นแต่เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปมันกลายเป็นออนไลน์มากขึ้นนะสินค้าทุกอย่างก็เป็นออนไลน์อย่างนี้เราก็มาดูให้ทั้งสองแบบเลยแล้วกันว่าอาชีพค้าขายทั้งทางค้าขายปกตินะครับแบบแบบเขาเรียกว่า hand to hand ไงกับค้าขายอีกแบบนึงก็คือค้าขายแบบออนไลน์เนี่ยเราจะใช้เลขอะไรกันดีอันดับแรกเลยเลขที่คนมีในเบอร์นะสำหรับอาชีพค้าขายก็คือเลขสองสี่กับสี่สอง สองเลขนี้จะส่งเสริมเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในเรื่องของการงานมันเป็นเลขที่ส่งเสริมเรื่องค้าขายโดยตรงที่ว่ายิ่งขายยิ่งงอกงามยิ่งขายยิ่งร่ำรวย แล้วก็เลขสองหก สองหกนี่ก็จะเป็นเลขที่เขาเรียกว่าเวลาคุณพูดจาอะไรคุณจะเป็นค้าขายอะไรคนอยากคนจะอยากฟังคือเขาเรียกว่าคำพูดจะดูหวานหอมเหมือนดอกไม้มากขึ้นนะฮะแล้วก็มีเลขแปดเก้า แปดเก้านี่คือค้าขายแบบเขาเรียกว่าให้ทันคนทันเหลี่ยมคือคุณค้าขายคุณก็ต้องแบบมีลูกล่อลูกชนเขาเรียกว่าทันเหลี่ยมทันคนด้วยเหมือนกันแล้วก็มีเลขขายถ้าอยากถ้าแต่ถ้าอยากเป็นคนพูดเก่งเช่นพวกบางคนพูดเรียกว่าพูดจนลิงหลับอย่างเงี้ยก็จะเป็นเลขสี่สี่เลข สี่สองตัวนะครับก็จะเป็นพูดแบบพูดทั้งวี่ทั้งวันเลยขายเก่งมากอะไรอย่างงี้ก็คือได้เหมือนกันแล้วก็มีเลขอีกเลขหนึ่งคือเลขสี่หก สี่หกก็คือพูดจาแล้วคนก็อยากจะฟังคือพูดจาแล้วฟังดูน่าเป็นมิตรสี่หกมันจะเป็นเลขที่แบบพอเราพูดแล้วเราจะดูมีมีเรียกว่าพูดจาภาษาดอกไม้อะพูดแล้วหวานหวานหอมหอมถ้าเลขสี่หนึ่งนะฮะ สี่หนึ่งก็จะเป็นเลขที่พูดแล้วแบบ เหมือนอารมณ์แบบวันนี้ฉันต้องปิดดีลให้ได้ฉันใช้สี่หนึ่งเนี่ยวันนี้ฉันจะต้องได้ลูกค้ากลับมาแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเลขอีกสองเลขนะครับที่ที่สำคัญในเรื่องของการอาชีพค้าขายนะครับก็คือเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่เรื่องของกระแสเงินสดที่หมุนเวียนสูงนะครับการมีไหวพริบการมีสติปัญญาที่สามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ต้องเรียกว่าการต่อรองการเจรจาอะไรได้เป็นอย่างดีคำพูดดูมีน้ำหนักคนอยากเข้าหา นี่คือเลขทั้งหมดของอาชีพค้าขายครับ โอเค พวกนี้จะได้ทำงานแล้วจะได้เงินเป็นเดือนๆ แต่ว่าความก้าวหน้าของเขาเนี่ยมันจะมาจากโบนัส แล้วก็การเลื่อนตำแหน่งการทำงาน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเลขที่เหมาะกับอาชีพพวกนี้ก็คืออันดับแรกเลย สี่ห้าห้าสี่ สองเลขนี้เป็นเลขที่ถ้าจะได้รับการเรื่องของสติปัญญาก่อน จะได้รับเรื่องของสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณ ความรู้ความสามารถจะสามารถงัดออกมาใช้ จะมองเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างเป็นช่องเป็นทางทั้งหมด แล้วจะมีเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกด้วย แล้วก็มีเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเลขเรื่องของเรื่องของเขาเรียกว่าชักจูงจิตใจคนให้คนเขามาห้อมล้อมเรา คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นดาวอ่ะ เป็นดาวอยู่ในอยู่ในออฟฟิศ เป็นดาวอยู่ในสำนักงาน เป็นดาวอยู่ในสายงานราชการนะครับ แล้วก็มีเรื่องเลขที่สำคัญเลยเลขที่เขาเรียกว่าตระกูลราชการ ตระกูลพนักงานเงินเดือน หรือราชการทั้งหลายแหล่ต้องมีเลขของความก้าวหน้าก็คือ ห้าเก้าเก้าห้า หรือที่เขาเรียกว่าเลขมงคล เลขนี้จะช่วยให้เรื่องของการทำงานคุณน่ะจะได้แบบเขาเรียกว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันจะไปได้ไกล เพราะมันเป็นเลขเกี่ยวกับผู้ใหญ่อุปถัมภ์โดยตรง แล้วก็มีเลขหนึ่งนะครับที่สายงานออฟฟิศนี่แหละหรือสายงานราชการที่ขาดไม่ได้คือการทำงานเป็นทีมหรือเลขหนึ่งเก้าเลขอันนี้มันจะพูดถึงการทำงานเป็นหมู่คณะเป็นทีมเรื่องของการเขาเรียกว่าการเป็นฟันเฟืองในแต่ละฟันเฟืองก็ทำงานให้มันเข้าขากัน แล้วเรื่องเรื่องของทีมเวิร์กเรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายด้วยบางทีถ้าผู้ใหญ่ช่วยไม่ใช่ผู้ใหญ่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวฝ่ายนั้นก็ช่วยฝ่ายนี้ก็ช่วยแล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ผู้ใหญ่ช่วยเช่นกันก็คือแปดเก้าอันนี้ก็จะเป็นเด็กรักเป็นลูกรักของผู้ใหญ่เช่นกันนะครับแล้วก็เลขอีกเลขหนึ่งเป็นเลขของสติปัญญานะครับที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นก็คือเลขหนึ่งสี่อันนี้จะพูดถึงการมีลูกน้องการมีความสามารถการบริหารจัดการเขาเรียกว่าเหมือนเป็นระดับหัวหน้าแล้วเขาเรียกว่าใช้มันสมองแล้วในการวางวางหมากวางเกมให้กับลูกน้องแล้วก็อีกเลขหนึ่งนะครับเป็นเลขที่ผู้ใหญ่จะเขาเรียกว่ารักมากเป็นพิเศษเลขลูกรักอีกเลขหนึ่งก็คือเลขหกห้าอันนี้คือเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ให้คุณคือจะไม่มีโทษเลยเลขหกห้าเนี่ยผู้ใหญ่จะสนับสนุนเอ็นดูค้ำจุนช่วยเหลือ support เป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นยันจบเพราะฉะนั้นถ้ามีเลขนี้เลขหกห้าหรือเลขอื่นๆที่บอกเนี่ยบอกเลยว่ามันจะมันจะสนับสนุนหน้าที่การงานคุณให้ก้าวให้เรียกว่าติดจรวดติด speed ให้ก้าวกระโดดไปได้เร็วมากอาชีพเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามีความซับซ้อนลึกซึ้งอยู่ค่อนข้างเยอะใช้คำว่าเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเน้นอยู่สองเรื่องเจ้าของกิจการคือหนึ่งจะเน้นเรื่องของกำไรก่อนทำกิจการแล้วต้องได้กำไรข้อที่สองเจ้าของกิจการมักจะต้องมีลูกน้องหรือหุ้นส่วนสิ่งที่ขาดไปได้คือเรื่องของสติปัญญาต้องมีความรู้ความสามารถมีไหวพริบมีปฏิภาณเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี้ยจะต้องมาคู่กันเลขที่ผมจะเลือกให้นะครับสำหรับเลขเจ้าของกิจการคือเบอร์หนึ่งห้าห้าหนึ่งก่อน เลขนี้จะพูดถึงการมีคนมาห้อมล้อมเยอะๆมันจะหมายถึงลูกค้ามาห้อมล้อมเรา ลูกค้าลูกค้าจะอยากฟังเราลูกค้าอยากจะคือให้เราเป็นที่หนึ่งในดวงใจเอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่หนึ่งในดวงใจแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าการการมีเสน่ห์กับกับลูกค้านะครับเรื่องสองสี่สี่สอง นี้เรื่องของเรียกว่ามีกินมีใช้ไม่หมดสองเลขนี้จะอยู่ในอยู่ในเรื่องของกิจการเจ้าของกิจการเนี่ยก็จะทำให้กิจการนั้นรุ่งเรืองมีกินมีใช้ไม่หมดนะครับสองสี่สี่สองแล้วก็อีกเลขหนึ่งเจ้าของกิจการบางทีต้องใช้คำพูดเพื่อติดต่อประสานงานเลขที่สำคัญก็คือเลขสี่หนึ่ง สี่หนึ่งมันจะช่วยให้เรื่องของการประสานงานเรื่องของการพูดการเจรจาเนี่ยเราพูดแล้วมันมีน้ำหนักน่าฟัง แล้วก็อีกแล้วก็เลขต่อไปคือเลขของสติปัญญานะครับที่ขาดไม่ได้กับเจ้าของกิจการเพราะว่าถ้าบริหารงานเก่งบริหารงานเป็นกิจการมันก็ไปได้ไกลนั่นก็คือเลขสี่ห้าห้าสี่ อันนี้สำคัญนะสำหรับเจ้าของกิจการต่อไปเจ้าของกิจการเนี่ยไม่สามารถทำงานโดยที่ มันจะต้องมีการไปพึ่งพากับ บริษัทใหญ่กว่าอยู่แล้วพึ่งพากับหน่วยงานราชการด้วยพึ่งพากับอะไรอีกพึ่งพากับธนาคาร สามอย่างนี้ถ้าคุณอยากจะให้เขาเมตตาสิ่งที่คุณเลขที่คุณขาดไม่ได้เลยก็คือห้าเก้า เก้าห้า แล้วก็หกห้า สามเลขนี้จะทำให้คุณเดินทางในสายงานที่ต้องพึ่งพา บารมีผู้ใหญ่พึ่งพาการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ได้ดีมากนี่คือเลขทั้งหมดของเจ้าของกิจการซึ่ง ผมมั่นใจเลยว่าถ้าเจ้าของกิจการมีเบอร์นี้ มันคลุมมันครอบคลุมหมดจริงๆทั้งเรื่องของการเงินที่มั่งคั่งการงานที่มั่นคงแล้วก็การมีผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลา แบบสุดท้ายนะครับต่อถึงให้คุณเปลี่ยนเบอร์ไปเนี่ยแต่เบอร์มันจะมีผลกับชีวิตอะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือจะจะบอกว่าเบอร์พวกนี้มันมีมันมีความหมายที่ดีอยู่แล้วเราต้องทำบุญเพื่อ เร่งตัวเราให้รับพลังงานตรงนี้ได้มากที่สุดการทำบุญคือการเปิดเขาเรียกว่าเปิดบุญตัวเองคนมีบุญน่ะทำอะไรก็ง่ายก็สำเร็จพอคุณเปิดบุญแล้วเลขพวกนี้ส่งเสริมชีวิตคุณจะก้าวกระโดดไปได้ไกลมากและไปได้ไวจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมเจอเคสแบบนี้มาเยอะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปผมมั่นใจว่าช่องเราเนี่ยมีคอนเทนต์ที่มันมันเด็ดๆดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวงเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันไม่เหมือนที่อื่นหาชมได้ที่นี่ที่เดียวยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ